สลด
ยิ่งยิ่งสลดมากยิ่งดี
เป็นทุกข์
ยิ่งสลดมากร้องไห้ยิ่งดี อืมมัน สลดสังเวชมากๆร้องไห้น่ะจิตมันยอมรับ ถ้ายังไม่ร้องเนี่ยมันไม่ค่อยยอมรับ
เจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่หลวงพ่อ ได้สอนเมื่อสักครู่เนี้ย อะไรอะไรมันจะถูกเปลี่ยนไป
ใช่
พอไปเห็นสิ่งนี้ว่าไม่มีตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา
อืม อืม อืม
ทุกอย่างนั้น เป็นดินน้ำลมไฟทั้งนั้น
อืมอืม
อยู่ด้วยเหตุอยู่ด้วยปัจจัย ค่ะ ก็ทำให้ ลดกิเลสนั้นได้ลดลง
ใช่
ค่ะ ก็ไม่ ไม่ค่อยไปไม่ค่อยยึดถืออะไรเพราะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
อืม
ไม่ใช่ เราไม่ใช่ของเรา
อืม
แล้วก็ จากการที่ว่าที่ไปคลุกคลี กับเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม
มันก็ไม่อยากจะไป แล้วเหมือนกับเห็นที่เขาพูดเขาคุยน่ะ
ไร้สาระ
มันไร้สาระ
ใช่ ไร้สาระหมด
ก็ไม่อยากจะไปยุ่ง
เมื่อ อืม
ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ใช่ <clears throat> เมื่อก่อนเราก็ไปคุกคีตีโมงเขา
ใช่
เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจนะ
ใช่
เพราะคนเรามันมันเหงามันต้องคุยกันต้องคุยสนุกสนานเป็นอาศัยโลกอยู่
เจ้าค่ะ
แต่เรามาปฏิบัตินี้แล้วคนละเรื่องเลย
มันคนละเรื่อง
คนละคนละเรื่อง เราก็เลยมักน้อยสันโดษวิเวก
เจ้าค่ะ
มันจะมีขึ้นมา เราสามารถจะหาความสุข ในตัวเราได้เรามีเราเป็นเพื่อน เมื่อก่อนเรามีเขาเป็นเพื่อน เพราะทางนี้ เรามาที่เรา ทางโลกเนี่ยต้องไปหาเขาเสมอ มันเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปอืม
เปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้จะมาอยู่ที่กาย
อ่า
แล้วก็พยายามมีสติ
อืม ได้
สติ
ได้
รู้ว่าอันนี้ คือสิ่งนี้นี่คือสิ่งนี้ ไม่ทราบว่าถูกไหมเจ้าคะ
ถูกแล้ว <clears throat> คือเราจะมีปัญญามากขึ้น ฉลาดมากขึ้นกว่าเดิม หมายถึงว่า มันมีเราเนี่ยแหละมันถึงได้มีทุกอย่าง แต่เรามายึดมั่นเราเนี่ยแหละมันถึงยึดมั่นทุกอย่าง
มันก็เลยมีปัญหา
อ่ามันมีปัญหาทุกอย่างทีนี้เรามาดูตัวเราเออมันก็ไม่มีอะไร เออเมื่อไม่มีอะไรเนี่ยเรารู้เลยที่มีอะไรทั้งหมดเนี่ยมาจากตรงนี้ ถ้าตรงนี้มีตรงนั้นก็มีตรงนี้ไม่มีตรงนั้นก็ไม่น่าจะมีนี่ มันก็จะเข้าใจ
เราเห็นว่าเราก็ไม่มีเรา
อืม
เขาก็ไม่มีเขา
ไม่มี
ก็ไม่มีอะไร
ต่างคนต่างไม่มีอะไร เราก็ไม่ควรจะเอาจิตไปไว้ใครนะไว้ตัวเองเป็นร่างสุดท้ายซะ นี่ร่างเราเนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่มันควรจะหลุด ก็ต้องอบรมให้ใหม่ไปเรื่อยๆอบรมเรื่อยๆให้มันอยู่ได้ มันยังอยู่ไม่ได้เนี่ย
มันยังหลุด
มันยังหลุดเนี่ยเราก็ หลุดก็ดึงมาใหม่ เพราะมันมันมันเข้าใจแล้วมันเริ่มเข้าใจแต่ว่ามันยังไม่แจ้งพอ ฉะนั้นมันไม่แจ้งทำให้เราหลุด แล้วทำไมหลุดแล้วมันไปหาเขาบ่อยเพราะเขาแจ้งอ่ะ แจ้งกว่าเรา เรายัง คลุมเครืออยู่ เขาชัดเจนทีนี้เราจะทำไงให้เขาเรานี่ชัดขึ้น ให้เขานี่ลางลงไป ก็มีทางเดียวก็อบรมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแจ้งเต็มที่จนเขานี่ลางแล้วหายไปเลย
ต้องต้องให้
อืม
สติเนี่ยมาอยู่กับกายอยู่ตลอด
ใช่ต้องนึกถึงตัวเองเป็นอสุภะตลอด
ผมขนเล็บฟันหนังหรือว่าให้เห็นไปเลย
อ่าไม่ต้อง ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้แต่ให้เห็นตัวเองอยู่ตลอดด้วย
คิดสิ่งใดก็ระลึกไปเลย
ถูกต้อง นึกอะไรได้ก็เอาเลย นึกเน่าก็ได้นึกอืดก็ได้นึกร่างสดๆก็ได้ แล้วก็ให้อยู่ตรงบริเวณนั้นเลยนึกอะไรก็ให้อยู่ตรงนั้นเลย
แล้ว แล้วการที่ได้นึกอยู่บ่อยๆๆเนี่ยอันนี้มันเกิดได้เร็วนะเจ้าค่ะพอพอระลึก พอระลึกเข้ามา ไปไปดูภายใน ดูตับไต
อืม
มันก็จะเห็นได้เร็วนะเจ้าค่ะ
มันชำนาญขึ้น แต่ถึงจะชำนาญขึ้นแต่ว่ามันยังไม่เพียงพอ เพราะว่ามันเห็น ชำนาญขึ้นแต่ว่ามันยังเห็นน้อยอยู่ ยังไม่แจ่มแจ้งมันก็เลยหล่นอยู่บ่อยๆเราขาดตรงนี้เนี่ย แล้วเวลามาอยู่กับตัวเองอย่าอย่าไป อย่าไปนิ่งมาก เพราะมาอยู่ตัวเองแล้วมันคอยจะนิ่งแล้วเราคอยจะนิ่งตาม เราคอยจะพิจารณาไปเรื่อยๆ ถ้านิ่งมันไม่ไปแล้ว แล้วเราจะเดือดร้อนทีหลัง เมื่อไม่ไปแล้วการพิจารณาตัวก็เลิก เลิกก็ทำให้เราเนี่ย ไม่รอด
จะหยุด
อืม
บางครั้งนิ่งแล้วก็จะหยุด
ได้ อ่านิ่งแล้วก็จะหยุดเพราะว่าเรามาดึงมาดูตัวเนี่ยมันคอยจะนิ่งอยู่เลย แล้วเราก็พามันคุยไปคิดไปยิ่งวันไหนคุยมากคิดมากร้องไห้วันนั้นจะ เร็ว ถ้าเราไม่คิดไม่เร็ว อืม อืม อย่างนี้แหละให้เป็นเครื่องอยู่ให้มันเป็นที่อยู่ให้ ให้มันอยู่ได้อะอยู่กับเราได้ไม่ให้มันออกไปไหน จนกว่าเราจะหลุดจากโลกเลย เรียกว่าหลุดพ้น เมื่อใดมันยังแอบไปหาโลกอยู่ยังไม่หลุด อืมลองรู้ตรงนี้ อืม
แล้วจะต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะให้อยู่กับกายนี้ตลอด
ให้มันแจ้งเลยมันไม่แจ้งนะมันยังไม่ชัดนะ มันยังไม่ชัด ไม่ชัดแล้วยังไม่พอเราปล่อยจิตไปมากด้วยแล้วเราไม่ค่อยอยู่กับเราด้วย แล้วเราไม่ไม่พิจารณามากด้วยนี่คือปัญหามันจะไม่แจ้งเขา ยิ่งยิ่งอยู่เท่าไหร่ก็ไม่แจ้งถ้าเราพิจารณาไปเรื่อยๆก็จะแจ้งเร็วขึ้น
แล้ว แล้ว แล้วขณะที่ทำงานอย่างนี้
ทำงานเนี่ยมันไม่ได้มันมันมัน <coughs> เราต้องเลี่ยงงานหน่อย
ทำงานบ้าน
ทำงานบ้านนี่แหละเราต้องเลี่ยงหน่อยแล้วก็ถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ยประคองเอาแต่อย่าไปทำมาก ถ้ามากแล้วเนี่ยมันแค่ประคองอย่างเดียว มันจะทำให้เราได้เนื้อไม่ค่อยได้ได้แต่น้ำมันจะไม่ได้อะไร ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยมันแค่ประคอง ฉะนั้นเราจะใช้ประคองทั้งวันเนี่ยมันมันไม่พอ มันต้องวางธุระบ้าง
กำลังไม่พอ
ไม่พอ มันเป็นการประคองนะมันไม่ใช่เชิง ไม่ใช่เชิงลุกนะมันไม่ได้ลุกนะ มันจะจะจะชนะเขาไม่ได้ แล้วก็ต้อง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  ต้องให้เขาบ้าง วางงานทั้งหมดแล้วเดินจงกรม ทำอะไรให้มากขึ้น อืม
เดินจงกรม เอ๊ะก็พิจารณาไปที่กาย
ใช่เดินไปด้วยเป็นศพไปด้วย นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้ทำหมด
แล้วขณะที่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวนี่ก็มีสติ
เราไม่ต้องไปต้องไปต้องสนใจตรงนั้น เคลื่อนไหวยังไงขอให้เราเป็นศพอยู่ตลอดเนี่ยได้ละ ถ้าไม่งั้นเราจะไปจับอาการซะมันก็ไม่เป็นศพแล้ว มันไม่ได้ อืม ไม่ได้ ให้เราเป็นศพอยู่ตลอดกาลนั่นได้
แล้วมีอยู่ว่าเห็นตับไตเห็นอะไรของเขาเป็นโครงกระดูกเดิน
เห็นอย่างนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดีแต่ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ ไม่เท่าเห็นตัวเอง เห็นอย่างนั้นเป็นเป็นเป็น เป็นสัญญาเป็น เป็นเครื่องสอนใจเราให้เราเห็นตัวเองแบบนั้นอีกทีหนึ่ง เห็นอย่างนั้นยังถือว่ายังไม่ถึงไม่ไม่ใช่เห็นดีที่สุดแต่เห็นตัวเองดีที่สุด เห็นอย่างนั้นนะเรานึกได้หมดเลย นึกทุกคนจับทุกคนเป็นโครงกระดูกได้หมด มันนึกง่ายอยู่แล้ว แต่นึกเรามันยากอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่เอาคนอื่นเป็นประมาณ ไม่เอาประมาณไม่เป็นประมาณคนอื่นเนี่ยเรานึกได้หมดเพราะเราชำนาญคนอื่น นึกเน่าก็ได้นึกเป็นกระดูกก็ได้ แต่นึกตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเป็นหรอก เราถือว่าตัวเอง ของดีอยู่ที่ตัวเอง คนอื่นไม่ถือว่าเป็นมาตรฐานอะไร อืม
แต่ว่าก็ เกิดสติปัญญา
อืม
ได้มาก
อืม
นะคะ คือตั้งแต่ฟังหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อพูดเรื่องอสุภะ เรื่อง เจ้าค่ะ
อืมอย่างนั้นแหละ แต่ว่ายังไงแล้วแต่ ถ้าภาพเราไม่ชัดเนี่ยยังไงก็ เป็นเพียงเข้าใจ อยู่นั่นดี
เจ้าค่ะ
ถ้าภาพเราชัดนะถึงจะเป็นของเสวยได้
ใช่ยังไม่ยัง
อืม เราต้องต้องเร่งตรงนี้เร่งตัวนี้
เจ้าค่ะ
เน้นตัวที่เห็นชัดต้องให้เวลาเขา ต้องทุ่มเทเขา เราไปเห็นอย่างอื่นเนี่ยมันยัง นอกๆอยู่ ยังไม่เข้าข้างใน อืม เราเห็นตัวเองเนี่ยจะเป็นอสุภะที่แท้จริง อืม
เมื่อเมื่อก่อนนี้ก็